ตอนนี้น้ำที่ในหม้อต้มออกหมดแล้วนะครับ แล้วก็เราจะไล่ถอด เป็นสเต็ปไปนะครับ ชุดไหนที่ ถอดง่ายก็จะถอดก่อนนะครับ ตัว ท่อนะครับ ท่อที่ยึดเกจ ปลายเกจแล้วก็ เข้ากับหม้อต้มนะครับ ตัวนี้ก็เอาแรงดันนะครับ แรงดันมาโชว์ที่เกจที่เข็มตัวนี้นะครับ ก็จะ ดู แรงดันในหม้อต้มโชว์ที่เกจนี้นะครับ ถอดออกไปแล้ว ก็ต่อไปตัว ตัวท่อนะครับ
เก็บกันเป็นการ
เกจ แรงดันปั๊มนี่นี่ตัวนี้ เป็นตัวท่อเล็กๆนะครับ ทองแดงเล็กๆที่ต่อเข้ากับเกจปั๊ม นี้ ตัวเกจปั๊มก็คือตัวนี้นะครับ ไม่ชัดนี่เกจปั๊ม ตัวต่อไป ตัวท่อ ที่เข้า หัวชงตัวนี้ครับ ถ้ามันแน่นมากนะครับ เราต้องใช้ประแจปากตายสองตัวจับ จับตัวหนึ่งแล้วก็ขันอัดออกตัวหนึ่งนะครับ ขันออกก็ทวนเข็มนาฬิกา ขันเข้าก็ตามเข็มนะครับ เป็นเกลียวสากลง่ายๆนะครับ ตัว
แวนหัว มันก็นี่
ตัวรีดน้ำนี่ครับ ที่
อืม
นี่ครับตัวรีดน้ำที่หัว ท่อนะครับ ก็จะมีตัวนี้อยู่ ไม่ให้น้ำมันแรงเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราชงแล้วน้ำออกเยอะ ไหลโจกเลยมันจะไม่ดี กาแฟก็จะนะ รสชาติก็จะจางไปถ้าน้ำเยอะ
ดูสกันนี่ก่อน เอาหัวจงเอาหัวน้ำมันหัวหัวน้ำมาจิ้ม
ถ้ามันแน่นก็ต้องตอกนะครับ นี่ตัวนี้อยู่ตรงนี้นะครับ ปลาย ตรงนี้นี่ต่อยตรงนี้ครับ เห็นว่าตะกันเยอะเลยนะครับ ที่เกาะอยู่ตามท่อนี่ตรงนี้ก็มี นี่ ปลายก็ ตะกันเยอะเลยค่อนข้างจะเยอะ แสดงว่าในหม้อต้มจะเยอะเลยขาวๆนี่ครับ นี่ก็เป็นสาเหตุทำให้กลิ่นและรสชาติกาแฟมันเพี้ยน นะครับ เพี้ยนไปแล้วก็ น้ำที่ไหลนะครับ มันก็จะไม่สะดวกไม่ลื่นไหล เพราะว่าตะกันมันจะไปอุดตันนะครับ เพราะว่า ตรงหัวชงนี่จะมีรูเล็กนิดเดียวที่ ระบายน้ำนะท่อน้ำที่ไหลออกมา ตัวต่อไปตัว ท่อ steam นี่ ตัวท่อ steam นะครับ ตัวนี้ ปลายก็จะยึดอยู่ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้ ตรงนี้วาล์ว steam ตัวไปต่อไปนะครับท่อ ท่อน้ำนะครับท่อน้ำนี่ตัวนี้ เติมน้ำเข้าหม้อต้มนะครับตัวนี้ก็จะผ่าน solenoid solenoid ตัวนี้นะครับ ตัว solenoid solenoid ก็ตัวปิดเปิดปล่อยน้ำเข้า ผ่านมายังตัวนี้นะครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ตัวข้างล่างนะครับเมื่อกี้ที่เห็น คือตัวล่างนะครับตัวนี้ตัวเข้า pressure นะครับตัวเข้า pressure เมื่อกี้เพื่อที่เอาแรงดันไปตัดไฟที่ไปป้อนยังตัวฮีเตอร์ครับ ตัวนี้ก็จะต่อสายไฟป้อนเข้ากับฮีเตอร์ตัวนี้นะครับ ท่อออกมา ตัวต่อไปนะครับตัว ขอน้ำร้อนนี่ตัวนี้นะครับท่อขอน้ำร้อน ต่อไปยังวาล์ว น้ำร้อนตัวนี้นี่ท่อขอน้ำร้อน คลายเกลียวออกนะครับต้องใช้ประแจปากตายนะครับถ้ามันแน่นมาก แจปากตายถอดออก ตัวต่อไปตัวท่อ วาล์ว steam นะครับอยู่ฝั่งโน้น วาล์ว steam ใช้ประแจนะครับประแจถอดออก อุปกรณ์เครื่องมือก็จะเป็นประแจปากตายเป็นหลักนะครับที่เราต้องมีแล้วก็ ไขควงปากแบนครับ ปากแบนสี่แฉก เล็กใหญ่ไล่ขนาดไปนะครับเพราะว่ามันต้องใช้ทุกอย่างเลยนะครับ ตั้งขนาดเล็กไปขนาดใหญ่ ตัวท่อนี่ท่อที่ต่อเข้าหม้อต้มต้องระวังเวลาถอดหรือว่าเวลาใส่เข้า เพราะว่ามันเป็นเกลียวทองแดงนะเกลียวละอ่อนนะครับเนื้อมันจะอ่อนเวลา เราถอดหรือขันเข้า ค่อยๆขันออกนะครับเพราะว่ามันจะปีนเกลียวได้ง่ายเป็นเนื้ออ่อน ตัวนี้ตัวเข็มเช็ค ระดับน้ำในหม้อต้มนะครับเป็นพูบ สวม เข้าไปในหม้อต้มเลยนะครับตัวเข็มเข็ม ต่อไปตัวแกนตัวท่อของ หัวชงด้านขวามือนะครับ นี่ต่อไปยังฝั่งนี้ จุดนี้ก็ แน่นเหมือนกันนะครับ จะเห็นว่าตะกันขาวๆโผล่ออกมาเลยเล็ดลอดออกมาครับ ถ้าน้ำมันซึมน้ำมันรั่วก็จะมีตะกันส่วนหนึ่งที่มันปนอยู่กับน้ำนะครับ มันเล็ดลอดออกมาสะสมนานๆเข้ามันก็จะ เป็นตะกันขาวอยู่แบบนี้นะครับ อันนี้เราดูภายนอกก็จะเห็นว่าหม้อต้มนะครับ มีตะกันอยู่นะครับ ดู เห็นตะกันไหมครับ อย่าลืมตัวไล่ไล่น้ำตัวรีดน้ำนะครับ จะมีอยู่ด้วย ขาวๆนะครับ ต่อไปตัวท่อ ท่อทองแดง ไปยังวาล์วเติมน้ำนะครับ อันนี้เป็นวาล์วเมนวลเติมน้ำนะครับ
ถ่ายตัวหน้าถ่ายตัวหน้าออก
เติมน้ำนะครับ
อืมบอกว่าออกแล้ว
เป็นท่อ เข้าหม้อต้มตัวนี้นะครับ เป็นบายพาสเติมน้ำครับ ถอดออก ทุกตัวก็คือไล่ถอด
เอาลงล่าง
จากง่ายไปหายากก่อนนะครับ แล้วก็เวลาใส่ใส่จากยากไปหาง่ายนะครับ ใส่สลับกัน ไม่งั้นมันจะไปขัดกันอยู่นะครับ ตัวท่อน้ำ เป็นน้ำท่อยางสีขาวเป็นน้ำระบายนะครับ น้ำทิ้ง เพราะว่ามันจะมีหลังจากมันตัดน้ำนะครับ จะมีน้ำส่วนหนึ่ง ไหลไปลงถาดน้ำทิ้งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัว pressure pressure ก็รองรับน้ำนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีการ ปล่อยแรงดันน้ำส่วนหนึ่งปนกับไอ้น้ำมันก็จะ ลง ถาดน้ำทิ้งนะครับ ตัวนี้ก็ทำรองรับไปแล้วนะครับสำหรับน้ำที่จะ พุ่งออกมา กรณีที่มันฉุกเฉินนะครับ ตัวนี้เป็นกระป๋อแก้วที่แสดง แสดงน้ำในถังในหม้อต้มนะครับ ว่ามันอยู่ระดับไหนก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นท่อที่ต่อเข้าตัวกระป๋อแก้วด้านหน้านี้นะครับ นี่ด้านหน้านี้ ตัวนี้นะครับ ต่อมาตัวท่อนะครับ ท่อที่ นี่ท่อตัวนี้ ต่อไปยัง ตัว flow meter นะครับ นี่ตัว flow meter ตัวนี้ flow meter ตัวน้ำนะครับที่เข้าไปยังตัวโฟมิเตอร์ ก็สำคัญเลยเราต้องถ่ายรูปไว้นะครับ ก่อนที่จะถอดก่อนที่จะ ดึงอะไรออกมานะครับ เพราะว่าตำแหน่งที่มัน มันอยู่ตำแหน่งของมันที่มันอยู่มันถูกต้องที่สุดแล้วนะครับ เดี๋ยว เล็กๆน้อยๆเราจำไม่ได้นะครับ ต่อมาตัว ท่อนะครับที่จะต้องถอดตัวนี้ มีตัวโฟมิเตอร์นะครับ แยกซ้ายขวา โฟมิเตอร์มันตันได้ง่ายเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้งานมันนานๆแล้ว รูมจะเล็กนิดเดียว รูเล็กนิดเดียวที่จะปล่อยน้ำออกมา ตัวโฟมิเตอร์ก็จะมีตัวใบพัดและตัวอิเล็กทรอนิกส์นะครับคำนวณ คำนวณน้ำ ที่จะไหลมายังหัวชงนะครับ ว่าตั้งปุ่มที่หนึ่งเท่าไหร่ สองออน สี่ออน ประมาณนี้นะครับ